ไปไหน
ทำไมปากเธอมัน ทำไมปากฉันมันไม่แดงอ่ะ
โอ้โหแค่นี้ไม่แดงเหรอ
ใช่
ไป ไปเอาทั้งโรงงานเลยค่ะ
ถ้าฉันปากแดงแบบเยอะๆมันจะปากแดงเกินไปไหมเธอ
โอ้โหไม่แดงหรอกทาอีกเยอะก็ได้งั้นน่ะ
อืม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 เร็วไหม
ไปไหนต่อ
เธอลองเปิดแมสให้ดูหน่อย
ไปไหนต่อ
ไปไปไปใช่ไหมงอ
ใช่แล้วไปปล่อยปลาอันนี้เราเป็นฝาแฝดกันใช่ไหม
ใช่แต่แต่ตอนนี้เรายังไม่ถึงเลยอะ
หน้าเราสวยเหมือนกันไหมอ่ะ
เธออะ ฉันน่ะสวยกว่าส่วนเธออะไม่สวย
เนาะ อะไรนะแต่งตัวก็เหมือนกันทำไมไม่สวยเหมือนเธออะ อืม
แต่มันก็สวยแต่เราตัวเราก็สวยแต่จริงๆหน้าเราก็ไม่สวยเหมือนกันแหละ
อืม
ฉันต้องแต่งหน้าเหมือนเธอแล้วแหละ
อืม นี้เราไป ไปปล่อยปลา
ไปงานวัดไปงานวัดนะคะ
ไปไปวัดปะไปปล่อยปลา
ไปวัด
ไปปล่อยปลา
วัดอะไรอะ วัดอะไรเหรอเธอ
วัดบางแพทย์วัดบางแพทย์
วัดบ้านแพท วัดบ้านแพท ใช่ไหมอะ
ใช่แล้ว
วัดบ้านแพท เธอวันนี้ฉันน่าไปไหนเหรอ
ก็ไปทำบุญกับฉันไงกับพ่อจ๋าไง
แต่ตอนนี้ฉันมีเรียนนะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวไปทำบุญเสร็จแล้วก็ต้องไปไปเรียนต่อ
โอ๊ย
ขยันจริงๆในเมญ่าเนี่ย
อุ้ยเธอทำไมผมฉันมัน ดูหน้า หน้าเป็นแบบเนี้ย
ไหน
เนี่ย
ก็พ่อจ๋าขับรถดีๆนะ
ป้าจ๋าขับรถดีๆนะแซงคนไปเลยไหมอ่ะ
นะแซงเข้าไปเลย
เธอเธอ เธอเธอสามารถตั้งได้ไหมอ่ะ ตั้งไม่ได้หรอกเธอ ตั้งได้ไหมอ่ะ อยู่ตรงนั้น อุ้ยร้านแบบน่ารักจุมิจิมิมาก
<laughs> อะไรนะ
น่ารักจุมิจิมิมาก
น่ารักจิมมี่จิมมี่มากเลย
อ่า อยู่อยู่ซึ่งนั้น ใช่ไหมอ่ะ
ก็จ๋ารำคาญไหมน่ะ ฮะ
เมญ่าเรียนกี่โมงเนี่ย
บ่ายบ่ายสอง
อยู่ อยู่ตรงนั้น
บ่ายสอง แต่ต้องไปถึงบ่าย
ใช่ไหมอ่ะ
อืม
ใช่ใช่เปล่าไอ ใช่เปล่า อยู่ตรงนั้น
ในนี้นะคะก็ผัด หน่อไม้ทะเล ใส่หน่อไม้เปรี้ยว อันนี้คือหน่อไม้ทะเลนะคะเนี่ย ถ้าเกิดว่าดูอีกทีถ้าเรากินไปก็เหมือนเป่าฮื้อเราแหละ กระป๋องนึงก็ค่อนข้างแพงหน่อย แต่มันอร่อยมากแล้วก็คุ้ม หน่อไม้ทะเลผัดหน่อไม้เปรี้ยว แล้วก็ใส่หมูด้วย จะเอาไปฝากคุณพลอยมาเอ้ยคุณพลอยค่ะ บนพระ เสร็จแล้วก็ นี่ก็จะเป็น ต้มฉับฉาย นะคะต้มฉับฉาย ร้อนๆเลยนะคะ